ในโลกใบนี้คุณรู้จักสงครามแค่ไหน สงครามให้อะไรคุณบ้าง มันมีแต่ความสูญเสีย และเมื่อเราสูญเสีย เราอยากแก้แค้น และนั่นคือจุดวนลูปบนโลกใบนี้ คุณพร้อมแล้วหรือยัง ผู้เล่นมากขึ้น สมจริงมากขึ้น การเชื่อมต่อที่มากขึ้น บนโทรศัพท์มือถือ เกม Call of Duty Warzone Mobile สวัสดีครับผมเอ็มจากช่อง 4M นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับในช่วงเดือนสิงหากันยาที่ผ่านมานะครับในปี 2022 เนี่ยนะครับก็ได้มีคลิป gameplay นะครับ Warzone หลุดออกมามากมาย ก็อาจจะได้เห็นกันมาบ้างแล้วณปัจจุบันนะครับผมก็ได้ทำคลิปนี้ออกมาทุกคนก็สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้นะครับสำหรับ Call of Duty Warzone นะครับและยิ่งเราลงทะเบียนนะครับกันเยอะมากเท่าไหร่นะครับในเกมเนี่ยก็จะมี skin แจกเราด้วยนะฮะเอาตรงๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ gameplay ต่างๆที่ออกมานะฮะที่ได้เห็นกันไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีระบบที่เราจะได้เล่นกับผู้เล่นทั้งหมด 120 คน ซึ่งในห้องเนี่ยนะฮะเป็นผู้เล่นหมดไม่มี AI ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้ก็ต้องรอตัวเกมอีกทีหนึ่งว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับแต่ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นกราฟิกแบบ Alpha Test นะครับซึ่งเป็นกราฟิกที่ไม่ได้สวยงามอะไรมากมาย คือทางผู้พัฒนาเนี่ยครับก็จะเน้นไปที่ gameplay ก่อนนะครับแล้วค่อยพัฒนากราฟิกออกมาทีหลังนั่นเองนะครับผมก็คือเน้น gameplay ซะส่วนมากนะเอาตามตรงก็คือ gameplay เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ smooth มากๆเลย สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อเกมมันเปิดตัวเต็มนะครับในเรื่องของสเปคเนี่ยนะฮะกราฟิกต่างๆเนี่ยทำออกมาเข้าถึงผู้คนที่ใช้โทรศัพท์มือถือสเปคน้อยได้หรือเปล่า เพราะนั่นก็คือปัจจัยเลยนะครับที่จะทำให้คนเล่นเกมนี้เยอะนั่นเองฮะเราจะเจอผู้เล่นทั้งหมด 120 คนใช่ไหมครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่มี AI เลยก็ต้องโฟกัสนะว่าเฮ้ยจะมีคนมาเล่นเยอะหรือเปล่า ถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีว่าตัวเกมเนี่ยนะครับได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการใช่ไหมครับ แต่ข่าวร้ายก็คือ
You can pre-register for your free download in the Google Play Store. Signing up means that you can be among the first to play when the game launches next year.
ตัวเกมนะครับจะออกมาให้เราเล่นจริงนะครับประมาณปีหน้าหรือว่า 2023 นั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดลงทะเบียนอะไรไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีข่าวเกี่ยวกับ Call of Duty Mobile นะครับทางผมช่อง 4em Channel นะครับก็จะทำข่าวออกมาให้ชม แล้วก็จะมีทริคการเล่นออกมาให้ดูอย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาบอกคุณผู้ชมประมาณนี้นะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย